มาตลอดค่ะ
หรือจั่งใด อืมแล้วงวดว่างหันเลขไอ้ไข่เพิ่นเพิ่นให้ตัวใดครับผม
เพิ่นให้เจ็ดค่ะ
ให้เจ็ด
จ้า
เจ็ดตัวเดียวบ่
ให้ตัวเดียวค่ะ แต่ยายก็ไปซื้อเอาหนึ่งใส่มากับหลานน้อย
อ๋อ อืมแสดงว่าที่ผ่านมานี่ไอ้ไข่นี่เพิ่นให้โชคให้ลาภ
เพิ่นให้
หลายแม่นบ่ครับช่วง
ได้อยู่ก็มาก็บ้านเฮานี่บ้านไกลๆเฮานี่ล่ะญาติพี่น้องไกลๆเพิ่นก็มาดูอยู่ค่ะ
อืม ครับผม
ก็มาขอ บางคนก็ได้เนาะ
อืม ครับผม
ก็ได้นะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโล Channel นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่นะครับผมผลฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับผมงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะครับผมออกไปแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็ปรากฏว่านะครับผมเป็นตัวเลขหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมผมได้มีโอกาสนะครับผมเดินทางมาที่ไอ้ไข่วัดป่ามันนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งนะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วนะครับเข้าเต็มๆนะครับผมสำหรับหนึ่งเจ็ดนะครับและวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสเดินทางตามมาถึงที่เลยนะครับผมวันนี้เราจะมาขอตัวเลขนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมกับไอ้ไข่วัดป่ามันนะครับผมสถานที่ตรงนี้ถือว่าแม่นนะครับท่านผู้ชมครับให้โชคให้ลาภนะครับผมหลายงวดติดต่อกันมาแล้ว
แต่ว่าเราเพิ่งมาเทื่อแรกเดะ
นะครับผมแต่วันนี้เรามาเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่นค่ะ
วันนี้เรามาเป็นครั้งแรกนะครับผมมาดูว่าจะได้ตัวเลขอะไรกลับบ้าน
มาขอต่องวดเนาะ แม่นแล้วค่ะ
นะครับผมระยะทางเดินทางมาก็ไกลนะครับท่านผู้ชมครับประมาณหนึ่งร้อยกว่ากิโลได้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผมไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะครับผมสำหรับช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาไอ้ไข่ด้วยกันนะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับผมท่านผู้ชมครับถ้าเข้าไปด้านในแล้วนะครับผมใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรอยู่ที่ไหนยังไงก็คอมเมนต์ให้ด้วยเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมไปไปด้วยกันครับผมโอ้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มา
มาเทื่อแรก
นะครับวันนี้นะครับผมถือว่าเป็นอ่าถือว่าเป็นบุญตาเลยนะครับผมที่ได้มาเจอนะครับผมไอ้ไข่วัดป่ามันนะครับผม
แต่ว่าไม้กวาดคือบ่มีเนาะ
ที่มีชื่อเสียงนะครับไม่กว่าเท่านั้นได้ปะ
เอาตัวนี้เด้อเนาะ
เนี่ย
กวาดบ่มีเลย
ครับท่านผู้ชมครับมาหอดกับทำความสะอาดในเพิ่นก่อนนะครับ
ก่อนสิเอาโชว์ก็ต้อง
ทำความสะอาด
ต้องปัดกวาดออกก่อน
นะครับผมให้เพิ่นก่อนเนาะนะครับเรามาเป็นครั้งแรกนะครับผม
มีของเล่นอย่างหลายเลย
อืมตรงนี้ก็มีเลขหางประทัดนะครับเลขหางประทัดเก่านะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมใครที่ได้ติดตามนะครับผมทาง ช่อง YouTube นะครับผมหลายๆช่องที่เคยมาถ่ายทำนะครับ โดยเฉพาะช่องของอัมพล Channel นะครับผมล่าสุด นะครับผมเข้าเลยนะครับผมหนึ่งเจ็ด ถือว่าเป็นไอ้ไข่ให้โชคเลยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ตัวเลข แผนกทำความสะอาดผมนะครับน่าจะเจอตัวเลข อะไรหรือเปล่า
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มป่ะ
เต็มเต็มเลยแหละ
อืมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปสองเลขด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวให้พี่โสพรกวาดก่อนนะครับ ทำความสะอาดให้เพื่อนก่อนเนาะครับเนาะท่านผู้ชมนะครับ
ป๊าดเลขไหม
หืม
เต็มเลย มื้อนี้ก็บ่มีหยังติดไม้ติดมือมาเลยเนาะ รอบหน้าก่อน
นี่ครับผมเป็นของเล่นที่เขามา ถวายนะครับไอ้ไข่นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมนะครับอากาศร้อนนะครับผมก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้นี่ตั้งแต่ย้ายแมงมุมมันยังเป็นเลขเจ็ดเลย หนึ่งเจ็ดเต็มๆเลยครับย้ายแมงมุม เข้าเบิ่งแต่วิ อีหลีได้ นะ
เออ
นี่ หนึ่งกับหัวแล้วก็เลขเจ็ดทั้งล่าง หนึ่งเจ็ดนะครับ กวาดกวาด ใครที่รับชมผมก็คอมเมนต์ให้ด้วยเด้อนะครับผม รับชมอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับผมวันนี้เราจะมาตามหาแนวทางให้กับเอฟซี
คุณยายจะมาขอโชคบ่
นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมฉลากกินแบ่ง
ขอจ้ะ ขอโชคขอลาภ
นะครับผมหวยรัฐบาลไทยนะครับ
หมดหลายอากาศร้อน
โอ้ยใครแม่ไหน เนี่ย
อืม
ไอ้คุณยายยาย ยายตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะถัดบ่โอ้ตัวนั้นมันอะไร ตัวนี้เป็นตัวเลขอะ
ครับคุณแม่เพิ่งเข้ามาขอโชว์ขอลาภนำคือกันนะครับท่านผู้ชม
ตัวนั้นเป็นสิบสี่
วันนี้ผมเสียงแหบนะครับ เอฟ ซี นะครับ
จะอะไรไปแค่เท่าไหร่อยู่เลย
เบิ่งค่ะมาลุ้นว่าคุณยายจะให้ได้โชคตัวใด
อืมแล้วก็เลขน้องคุณยายก่อน มาแล้ว เลขนั้นครับยาย
เลขอย่างน้อยไข่
เลข
เลขห้าให้ยายเลขห้า
เลขห้าครับผมอืมไอ้ไข่ให้ยายเลขห้าแล้วครับ
ขออีกตัวนะไข่ไข่
เลขสี่
สี่
โอ้หาสี่
แต่จะเลี่ยงกันค่ะแต่เนาะ
ครับผม
สี่ห้า
ที่หาตัวสามตัวใดเนาะตัวสาม
สี่ห้าห้าสี่
<laughs>
ขอสามอีกบ่
ค่ะหาสามตัวใช่
ขอสามตัวเลย
ทำไมสามจะเสียตัว
โอ้คุณคุณยายแล้วมาดูเลย
อืม บ่
เนี่ยเรามาประจำเลยนะ
เลขเจ็ด
ได้เจ็ดเจ็ดเลย
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ดค่ะ
เลขงามอยู่ครับผม
โอ้ยงามเลยงามไอ้งาม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับยายนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืมมื่อนี้ยายมาขอโชคนำไอ้ไข่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
มาตลอดบ่ครับแม่หรือจังได
มาตลอดค่ะ
อืมแล้วงวดว่างหันเลขไอ้ไข่เพิ่นเพิ่นให้ตัวใดครับผม
ปัญหาเจ็ดค่ะ
ให้เจ็ด
จ้า
ตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวบ่
ให้ตัวเดียวค่ะแต่ยายก็ไปซื้อเอาหนึ่งใส่มากับหลานหน่อย
อ๋อ อืม
ก็ได้บ่ได้หลายดอกได้สิบบาท
เราก็ได้หลุนเนาะยายเนาะ
อ๋อครับผม
จ้ายายบ่ยายบ่ได้เรียนหลายเนาะ
ก็ได้ลุ้น อืม
จ้าก็ได้มา
แสดงว่าที่ผ่านมานี่ไอ้ไข่นี่เพิ่นให้โชคให้ลาภ
เพิ่นให้
หลายแม่นบ่ครับช่วง
ได้อยู่ค่ะเพิ่นมาก็ บ้านเฮานี่บ้านไกลๆเฮานี่ล่ะญาติพี่น้องไกลๆเพิ่นก็มาดูอยู่ค่ะ
อืม ครับผม
ก็มาขอ บางคนก็ได้เนาะ
อืม ครับผม
ก็ได้อยู่แต่กับ ตอนนี้ก็มากับอำพลก็ได้อยู่ค่ะ
อืม ครับผม
โอ้จ้ะ
มื้อนี้ผมเดินทางมาจากศรีสะเกษเลยนะครับผมสายตรงเลย
อ๋อมาจาก มาจากศรีสะเกษนะ
ได้ยินชื่อเสียงเพิ่นเนาะ
มาขอโชคนำไอ้ไข่
จ้ะ
วัดป่ามันเฮานี่แหละครับผม
จ้ะ
พอได้ไปฝาก เอฟ ซี แล้วแม่เนาะ
จ้ะ
อ่ะ
มาทางไกลจนเพิ่นให้อยู่ตัว
แม่นบ่ครับ
ค่ะเพิ่นให้ประจำล่ะมาทางไกล
อืม ไว้สาธุพอได้ไปฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
ค่ะก็เสียงเมืองค่ะเนาะเสียงดวงเมือง
ครับผม มาหันแม่กับเขย่าเซียมซีได้ ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ดค่ะ
ครับผม อ่ะเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เอฟ ซี นะครับผม
อ่า
ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรดครับ
สวัสดีค่ะ วิสุภาพรค่ะ
ครับผมครับท่านผู้ชมนะครับผมด้านหลังนะครับผมของผมก็เป็น ไอ้ไข่วัดป่ามันนะครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่างวดว่าหัน
หรือว่ากุมารทอง
แม่น
ไอ้ไข่
กุมารไอ้ไข่นะครับผม
ค่ะ
ซึ่งสถานที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมให้โชคให้ลาภแม่นนะครับผม
ไล่หวดสอน
ลายงวดซ้อนนะครับท่านผู้ชมครับล่าสุดนะครับผมหนึ่งเจ็ดเนาะ
ค่ะหนึ่งเจ็ด
ครับผมก็เมื่อกี้มีคุณแม่เพิ่นมานะครับเขาก็ได้สอบถามเพิ่น
คุณแม่ว่า มาอะไรอย่างก็เขย่าบ่โอ้
เพิ่นให้เลยเจ็ดตัวเดียว
เพิ่นให้เลขเจ็ดแค่ตัวเดียว
แม่นครับผมแม่นแล้วก็เลยไปเอาหนึ่งใส่นะครับผมก็มีโชคมีลาภไปนะครับผม
คือคือก็สิว่าให้ให้เลขเจ็ดตัวเดียวนี่คือสงสัยสิเป็นตัวนี้
แม่นเป็นเขย่า
มันสิเป็นเซมซี่แบบว่าเซมซี่คู
แม่น
มันสิเป็นเซมซี่คูคือคือมันก็เซมซี่ที่ว่าอหยังก็ อันนั้นนะ
แบบเสียงไทยเนาะ
เสียงท้าย
แม่น
มันก็เลยเป็นเลขคู่แต่ว่าแม่เขย่ามาแค่เทื่อเดียวมันเป็นเลขเจ็ด
ตามนะครับผมตามที่ผมได้ชมนะครับผมทางช่องพี่อำพล Channel เนาะ
ค่ะ
กับน้องแนนนะครับผมเห็นเพิ่นบอกว่า ส่องเห็นตัวเลขนะครับผมอยู่ในลำตัวไอ้ไข่นี่แหละอยู่จุดใดจุดหนึ่งเป็นตัวเลขเลขหนึ่งเจ็ดงวดที่แล้ว
แต่ว่าก็บ่ทันได้เห็น
แต่ว่าตอนนี้ผมก็บ่ได้เห็นนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิลองพาพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี เขาไปส่องเบิ่งเดี๋ยว
เผื่อวันนี้มีตัวเลขตัวใหม่ขึ้นมาอีกนะครับท่านผู้ชมครับก็ไม่แน่นอนวันนี้เราจะมาขออ่า ซี เอ็ม ซี นะครับผมแล้วก็จุดธูปมีธูปมั้ยนะบ่ จุดธูปตัวเลขนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราเดินทางมาไกลนะครับผมตามหาไอ้ไข่วัดป่ามัน
ค่ะ
นะครับผมมองได้ศักดิ์สิทธิ์มองได้เพิ่นให้โชคให้ลาภแม่นๆผมก็จะนำมาหาแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผมให้ทุกท่านได้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเมื่อประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำพิธีนะครับผมบอกกล่าวขอโชคกับไอ้ไข่นะครับผมด้วยกันเลยนะครับ มาครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมครับโอ้พวกมันจะเห็นของเพิ่นเนาะ
จุดสามดอกบ่
คนคนละสามดอกมั้งเห็นครับเห็นคุณแม่เราบอกว่าอันสิเลยคนมาใหม่นี่มักจะแห้งแล้ววะ
แม่นเพราะว่าสไลด์มามามาใหม่ๆเดี๋ยวเพิ่นจะหายเด้
แม่มาใหม่จะหาย
ก็แล้วแต่ดวงคือเก่า
แม่ครับแล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญ
ผิดถูกก็จะว่ากันนะครับผม เอฟ ซี เพราะว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
ไม่เน้นให้เล่นการพนัน
แม่นครับ มื่อนี้มีแต่น้ำเปล่าเนาะมาให้เพื่อนเนาะกับผมท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับผมก็อธิษฐานบอกกล่าวด้วยกันนะครับผม
ระวัง
อ่ะมาบอกนำกันได้ครับเด้อท่านผู้ชมครับผมสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไอ้ไข่เจดี จะมหาเถโร ลาภะลาภาภะวันตุเม สาธุสาธุสาธุเด้อมื้อนี้ไอ้ไข่วัดป่ามันนะครับผมมื้อนี้ผมบ่าวศักดิ์คักเอาโลดพร้อมด้วยวิสุภาพรนะครับผมเป็นตัวแทนของ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศมื้อนี้เดินทางมาหาฮอดบ้านฮอดซองมื้อนี้เพื่อสิมาขอตัวเลขมงคลนำไอ้ไข่ให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดตัวเลขบ่สิเป็นเลขธูปบ่สิเป็นเลขเซียมซีหรือว่าเป็นตัวเลขที่อยู่ในลำตัวของไอ้ไข่มื้อนี้ลูกหลานบ่าวศักดิ์เข้าโลวิสุภาพรขอ อ่ารีวิวเนาะในลำตัวของไอ้ไข่น้ำนี่ล่ะให้เห็นเป็นตัวเลขออกมาชัดๆให้เพื่อนได้เบิ่งให้เห็นชัดๆอย่าให้ได้แปล
ค่ะรีวิวลำโต
ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้เฮงๆปังๆให้ เอฟ ซี ลำๆรวยๆตัวเลขของไอ้ไข่ วัดป่ามั่นสมสาสมลือเด
ให้โพให้แดงจึง้ครึ่งให้พี่น้องเฮาได้เห็นนำกัน
อ แม่นครับผม สาธุ
สุขุสุคนได้สาธุ
สมสาสมลือเพิ่นเพิ่นสิให้โชคให้ลาภอยู่ดอกมื้อนี้ สาธุนี่เด้อ
ธูปดอกนี้เป็นธูป
แม่น
มงคลธูปดอกนี้เป็นธูปรางวัลที่หนึ่งเด้อไอ้ไข่
ธูปแห่งโชคแห่งลาภได้บัดนี้
แห่งโชคแห่งลาภ ให้มีแต่สิ่งที่ดี
ให้ ออกมาชัดๆโลดสามตัวเต็มๆโลดเด้อไอ้ไข่เด้อ สาธุ เอาธูปเก่ามันออกเนาะ
เอาออกแล้วก็ได้
เด้อครับผมขออนุญาตลงธูปเก่าเพิ่น ตัวไม้ตั้งขึ้นมัน ขอสามตัวเพิ่นก็สิให้สามตัวเข่งๆโลดละบัด
เข่งเข่ง เข่งเข่งได้บ่
เดี๋ยวสิให้วีเป็นคนเขย่าเซียมซี
ว่ามันสิตรงกันบ่
อากาศร้อนกินน้ำไหลคอแห้ง
ว่าเลขจะตรงกันบ่กับ
อืม
เลขที่คุณแม่เขย่าไป
แม่น แม่นคุณแม่เขย่าได้เมื่อกี้เลย
สี่โอ้
สี่เอ้ยห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่ ห้าสี่เจ็ด
นะ จะได้ขอสองตัว
ขอสองตัวเนาะ
แม่นขอสองตัวขอเรามาเลขไทยสองตัวนะครับ
สาธุสาธุสาธุเด้อไอ้ไข่วัดป่ามันหรือว่า กุมารทอง
แม่นครับ
ไอ้ไข่วัดเจดีย์ นะคะมื้อนี้ช่องเบาสาเขาโหลดวิสุภาพร มาขอบารมี หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิเจ้าที่เจ้าฐาน เจ้าบ้านเจ้าเมืองตลอดทั้งแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิวัดภูมิว่าเปิดบ่องเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภด้วยเถินสองโตเข่งเข่ง สิเขย่าเซฟซี่
แม่น
นะคะ สาธุ
โอ้แต่ว่าสิเขย่าเซียมซีลมมาเลย
ลงมาอย่างแรกเนาะ อ่ะสองตัวได้แบบเลขท้ายสองตัว ออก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 ได้สิออก
มาแล้ว ตัวแรก ได้เลขหกครับผม
หก
เลขหกนะครับ
อ่าถูกอีกตัวนึงเด้อบาดนี้ จับออกเลยดึงออกเลย
อืมดึงออกมาเลย หกศูนย์
หกศูนย์หรือว่า
หรือว่าหนึ่งหก หรือว่าหกหนึ่งหรือว่าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เพราะว่าศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกันคือกัน
หกศูนย์ แม่นค่าเท่ากัน
แมน หกศูนย์ก็ได้ เก้าศูนย์ก็ได้
ค่ะ
เก้าหนึ่งก็ได้ หรือว่าหนึ่ง
หกหนึ่งก็ได้
หกหนึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชม มันให้แล้วเด้อครับผมเอา
ที่ว่าแปลเลขนี่ตามความ
เลขทูปก็ได้เลขหนึ่งเลย
ฮะ เลขถูกกว่าเลขหนึ่ง
แมน
คือว่าที่แปลให้เนี่ยคือตามความเข้าใจตาเฮา
แมนครับ
เนาะ ที่ว่าหกหนึ่งคือว่าเก้าหนึ่งหรือว่า
แมนมันมันมันเป็นเลขแทนกันได้ไง
เป็นหกศูนย์ แม่นค่ะ
แมนครับ
อ่ะผ่านไปแล้วสำหรับการเสี่ยงเซียมซี
แมน ตอนตอนนี้เลขถูกมากแล้วครับผมชัดเจนแล้วนะครับผมตัวแรกเป็นเลขหนึ่งนะครับ
ให้โชคให้มานปังๆนะเด้
สังเกตว่าเมื่อกี้พอพอแต่บอกว่าสีเขย่าเซียมซีปุ๊บ
อ
ล่มมาเลย
ลมมา
เท่าอย่างนี้ก็ยังล่ม อ่าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปส่องตัวเลขนะครับผม อยู่น้ำไอ้ไข่ ที่เพิ่นว่าเห็นเป็นเลขหนึ่งเจ็ดก็มีเด้
สิอยู่หม้องใด
แม่นจะอยู่หม่องใดไปดูด้วยกันครับผม
ไป
อ่ะเลขทูปมาแล้วครับผม อาร์ตเลขหนึ่งชัดเจน
ไปหาไปเสียหาไปส่องตัวเลขนำกัน
ที่มันบอกว่าเลขหนึ่งเจ็ดอยู่หม่องใดเนาะ
เพราะว่าอยู่ในไอ้ไข่ล่ะ
เอ้า
เฮ้ย อุ้ย
นี่ครับท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ด เห็นไหมครับใครเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดครับผม พาดนี่ไหม
เห็นเต็มๆเลย
นี่หนึ่งเจ็ดครับผมท่านผู้ชม อืมไข่ให้โชคครับผม ปาดเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งติดกันแอดแปดเลยครับผม ตัวนี้คือหนึ่งเจ็ดแล้วเนาะผ่านไปเนาะ
ขึ้นในขาเลยเนาะ
แม่นขึ้นในขาเลยนะครับผม ตัวนี้ตัวที่เหลือเป็นเลขยัง อ่ะเนี่ยมันหลายมุม
ตัวนี้ที่เพิ่นว่าเป็นเลขสี่ตอนนี้เพิ่นแปลเป็นสี่หนึ่งเจ็ด
อืม ตรงๆเลย หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดนี่คือสองตัวนี่เข่งแฮง
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาแปลตัวนี้บ้างครับ เอฟ ซี เรามาแปลสองตัวนี้คือเป็นเลขอะไรครับผม ผู้ใดเห็นเป็นเลขใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ใครเห็นเป็นเลขอะไรเอ่ย
ว่าสักขอซองหน้าหนา ดู ขอซองหน้าหนา อืม
อ่ะใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ เอฟ ซี นะครับผม ผู้ใดเห็นมุมใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยครับเด้อคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผม อืม ทีนี้เป็นเลขหางประทัดเก่าที่เขาจุดไว้แล้วนะครับ เอางวดที่แล้วเจ็ดเก้าแม่นบ่
แม่น
นี่เด้งวดก่อนนะครับงวดวันที่สอง
หลายงวดซ้อนแล้วที่ว่าได้ยิน
โอ้ยงวดวันที่วันที่หนึ่งเมษายนเนาะ เจ็ดเก้า โอ้แสดงว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้โชคอย่างคักได้นี่
เพิ่นเพิ่นให้โชคอยู่ตลอดไหม มามามาขางพี่ทางพี่ บ่ซักมาขางพี่
จะได้ เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยใบใหม่
ตกใจหมด
มองหน้านะ
เอ้ามีตัวเลขเนี่ยครับท่านผู้ชม
ก็ลองจับเสียงดูไม่เป็นไรอืม
เป็นเลขอะไรเนาะเนี่ยเนาะ
มันกับสี่เจ็ดสี่เนาะ
สี่เจ็ด เอ้า สี่เจ็ดคือตรงกับเลขที่แม่แล้วมัดเซียมซีเมื่อกี้
แม่น
แล้วเซียมซีได้ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
นี่ครับท่านผู้ชม
ตัวเด็สี่เจ็ดมันจะสี่เจ็ดสี่
ทีนี้สี่เจ็ดศูนย์นะครับผมท่านผู้ชมครับ
ใช้สี่เจ็ดศูนย์
เลขศูนย์ข้างหลัง
โอ้แต่แต่ตัวเด็ วิแรมเห็นสี่เจ็ดสี่
อืมอ่ะ
หรือว่าสี่สองสี่นะเอ้า
แนมเห็นบ่คือกันเนาะ
แม่นค่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับท่านผู้ชมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ไอ้ไข่วัดป่ามันนะครับ มองนี่เพิ่นให้โชค แม่นแห้งเลย นี่ชื่อเสียงเลยล่ะอยู่ตรงนี้ มีไก่มีอย่างบริวารเพิ่นนะครับผมที่เขาเอามาถวาย เฮ้ยมันนี่คือเสียงแหบแห้งเลย
ก็อากาศมันร้อนเขากินน้ำมัน
เนาะ ท่านผู้ชมอาจจะฟังเสียงผมบ่ค่อยชัดนะครับผม
เขากินน้ำเย็น
ก็ต้อง
เขากินน้ำเย็นเลย
กราบขออภัยด้วยนะครับ
อากาศเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้วีสุภาพกำลังลุ้นเลขธูป ได้จักตัวละ
ไปสองตัว
สองตัวแม่นบ่ เพื่อเอาผมมองมาถวายแล้วตัวนี้ อ่ะ เบิ่งตัวเลขได้ใบเสียงไทายกัน เก้า ห้านะครับผมหรือว่าหกสี่ห้า ทุกอย่างก็เป็นความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเพิ่นบอกว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้าเลขตัวที่สามมาแล้วตัวนี้ จะเป็นเลขยังวีเบิ้งเบิ้ง
หนึ่งศูนย์สี่
ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่ตัวไหนที่ว่าสาเหตุเป็นอย่าง
เอ่อฟังเลย
ฟังทางพี่
เอ็นเป็น
ที่ว่า
สี่เจ็ดศูนย์
เออสี่ศูนย์
เออ แม่น
เจ็ดกับหนึ่งกับ
เจ็ดกับหนึ่งกับเลขตัวเดียวกัน เอ้าแสดงว่าเพิ่นให้เลขตรงกันเลยกับเลขที่พ่อได้ไปหนาเพิ่นน่ะ เนี่ยท่านผู้ชมเลขทูปกับเลขนี่ตรงกันนะครับเด้อท่านผู้ชม
ศูนย์สี่ตัวไหนกับ
ตัวนั้นเป็นสี่ เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
ครับผมเพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเป็นตัวเดียวกัน
แล้วก็เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนี่ยคือ
แม่นครับ
คุณแม่ที่เราขอไป
ก็ตรงกันอีก
มาตรงกัน
เออเป็นเรื่องอย่างที่บังเอิญ
สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดอย่างนี้
แม่นครับ เนาะเป็นไปได้เนาะ
แม่นเป็นไปได้กะ กะเป็นแค่แนวทางซื่อ
แม่นครับผม
นะคะสำหรับผู้มัก มีหรือว่ามีตัวเลขในดวงใจ
แม่น
อาจจะไปเปรียบเทียบกันแล้วว่าเออเข้ากันหน่อยนี่ว่าสินะ
น่าจะเป็นเลขสี่นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ ไอ้ไข่ให้โชคนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขตรงนั้นใหม่ก่อน นี่ครับพอเป็นสี่เจ็ดศูนย์นะครับนี่ เพราะว่าเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับ อืม อ่ะชัดเจนเนาะ หนึ่งศูนย์สี่นะครับผมเลขธูปไอ้ไข่วัดป่ามันนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งนะครับ หวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมวันนี้ผมบอซักและกวิสุภาพรนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ารับชมเนาะนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเด้อนะครับผมใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชคมีลาภอย่าลืมกดติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมบาสแล้วก็วิสุภาพรนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ